สนับสนุนโดยบริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Business Talk ทางกรุงเทพธุรกิจทีวีนะครับค่ำคืนนี้ก็เป็นรายการพิเศษนะครับ วาระกรุงเทพมหานคร เนื่องจากว่าในวันที่ สาม มีนาคมที่จะถึงนี้นะครับ ชาวกรุงเทพมหานครก็จะไปใช้ สิทธิ์เลือกตั้งผู้ว่าราชการคนใหม่นะครับ จากวันนี้นี่เหลืออีกเพียงแค่ ยี่สิบสอง วันเท่านั้น รายการ Business Talk ค่ำคืนนี้ได้รับเกียรติจากหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับ อดีตผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร ตอนนี้ท่านก็เป็นผู้สมัครลงชิงตำแหน่งผู้ว่าเป็นสมัยที่สอง หมายเลข สิบหก นะครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ท่านหาเสียงกี่แห่งแล้วครับวันนี้
วันนี้ไม่มากนะครับ สามแห่งนะครับ
สามแห่งนะครับ
ครับ
ปกติวันนี้กี่ชั่วโมงครับ
ก็แล้วแต่วันครับอย่างวันเสาร์ที่แล้วก็
ครับ
สิบสอง ชั่วโมง
ครับ
ครับ
แต่ผมเห็นโพลความนิยมการสำรวจล่าสุด อย่างอันนี้ก็เป็นสวนดุสิตโพลนะครับ บอกว่าทำ ระหว่าง วันที่สองถึงวันที่หกกุมภาพันธ์ ก็ดูคะแนนของท่านความนิยมก็ยังเป็นรองท่านพลตำรวจเอกพงศพัฒน์พงษ์เจริญนะครับ ท่านสุขุมพันธ์นี้ได้ สามสิบสี่จุดสามหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านพงศพัฒน์เนี่ย สี่สิบสองจุดห้าเก้า ต่างกันเยอะนะ หก เจ็ด แปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
ท่านผู้ว่าเป็นห่วงมากน้อยแค่ไหนนะวันนี้เหลืออีก ยี่สิบสอง วัน
ผมเคารพผู้ทำโพลทุก
ครับ
ทุกท่านนะครับ แล้วเคารพผลของทุกโพล แต่ผมคงไม่เอามาใส่ใจนะครับ
ครับ
เพราะว่า มันมันไม่ใช่คะแนนเสียง
ครับ
นะครับ คราวที่แล้วผมก็ตาม
ครับ
จนกระทั่ง ช่วงสุดท้ายช่วงสุดท้าย
กี่วันฮะก่อนเลือกตั้ง
ก็หลายก็ก่อน
ที่
ก็เป็นเวลานานพอสมควรครึ่งเวลาผมก็ตามอยู่ตลอดเวลานะครับ
ครึ่งเวลา ครับ
แต่คราวนี้ก็ไม่เป็นไรครับ ผมไม่
แต่เปิดมาท่านก็เป็นรองเลยนะ ตาม
ไม่ไม่นะครับบางบางโพลก็ไม่ไม่ลองนะครับ
ไม่เลยฮะ ครับ แล้วเป็นไงฮะที่ที่นำอยู่จะคะแนนจะเป็นไง
คะแนน
ความนิยม
ตอนแรกตอนแรกๆก็นำอยู่นะครับ
ครับ
แต่ว่าตอน ก็แล้วแต่โพลละ
แล้วแต่โพลเยอะแยะไปหมด <laughs> ความจริงเมืองกรุงเทพยังไม่มีซุปเปอร์โพล ซึ่งต้องมีโพลของโพลอีกทีหนึ่ง จะได้มาเฉลี่ยกันว่าโพลห้าหกโพลเจ็ดแปดโพลที่ทำกันมาเนี่ยมีโพลอันไหนนอกลู่นอกทาง ซึ่งก็จะมีปัญหาเรื่องความแม่นยำผมเห็นในการเลือกตั้งที่สหรัฐอเมริกาหลังสุดนี่ท่านโอบามา
ครับ
ชนะเลือกตั้งนี้ก็มีซุปเปอร์โพลแกเอามาเฉลี่ยเลยสิบโพลต่างๆนะครับ
ครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือวิธีวิจัยนะครับ
ครับ
สำนักโพลทุกสำนักควรจะ ให้ชี้ให้พี่น้องประชาชนเข้าใจว่าวิธีวิจัยคืออะไรไม่ใช่ผลมันออกมาแล้ว
ครับ ครับ
เสร็จแล้ว มาเสียงอ่อยๆอธิบายสองสามวันหลังจากนั้นว่า
อืม
ส่วนใหญ่ประชากรที่สำรวจนั้นนะเป็นคือชุมชนนะครับควรจะอธิบายตั้งแต่แรกแล้ว
ระเบียบวิธี
คนจะได้รู้ข้อจำกัด ของแต่ละโพลนะครับซึ่งก็ไม่เป็นไรนะครับเพราะแต่ละโพลมันก็มีข้อจำกัดของมันเอง
ครับ ครับ
นะครับ
ท่านผู้ว่า เห็นด้วยไหมเขาบอกว่า ถ้าให้แม่น เจ็ดวันสุดท้าย
ก็แล้วแต่จำนวน ของประชากรที่สำรวจแล้วก็ประเภทของประชากรที่สำรวจด้วยนะครับ
ครับ อืม
วันสุดท้าย Exit Poll ก็ไม่เห็นแม่นสักที
ครับ
นะครับคราวที่แล้วเลือกตั้งสส
อืม
มีคนโทรมาบ่ายสองโมงบอกว่า
กรุงเทพ
Exit Poll บอกว่าประชาธิปัตย์ได้สี่บ้างห้าบ้างศูนย์พันบ้างนะครับออกมาก็ไม่เร็วนะครับตรงกันข้ามนะครับ
อืม ตรงกันข้ามเกือบจะตรงกันข้ามนะครับได้ค่อนข้างจะเยอะ
ดังนั้นก็ อย่าว่าแต่เจ็ดวันสุดท้ายเลยครับวันนั้นก็ยังไม่ไม่แม่นยำนะครับ
ครับ แม้แต่ Exit Poll ก็ยังไม่แม่นยำนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องท่านก็ต้องบอกละมีความมั่นใจว่ามีโอกาสชนะจะได้มากกว่าคราวที่แล้วไหมคราวที่แล้วได้เก้าแสน
ครับ คือไม่ ผมไม่ไม่ไม่ได้มั่นใจนะครับแต่ผมพูดหลายครั้งแล้วว่า
ครับ อืม
ถ้าผลโพลออกมาไม่ดี ผมก็ถือถือว่าเป็นแรงกดดันที่ทำงานหนักต่อไป
ครับ
ถ้าผลโพลดีก็ถือว่าเป็นแรงบันดาลใจให้ทำงานต่อไปนะครับ ดีก็หนักไม่ดีก็หนักก็
ครับ
มันก็ไม่ได้ต่างกัน
แล้วคิดว่าจะได้คะแนนเสียงมากกว่าเดิมไหม
ผมมีบางอาจครับ มีบางอาจคิดครับเพราะว่าพี่น้องประชาชนย่อมมีสิทธิ์ตัดสินใจ
อืม
ด้วยตนเอง ผมมิบังอาจพูดว่า เก้าแสนสามหมื่น คะแนนเมื่อคราวที่แล้วเนี่ยก็คือของผม
เมื่อสี่ปีที่แล้ว ครับ
มันครับพี่น้องประชาชนไม่ใช่ของใครครับพี่น้องพี่น้องประชาชนเป็นอิสระในการตัดสินใจดังนั้นผมไม่เคยทำนายแม้แต่ครั้งเดียวว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ
ครับ อืม ครับ
ทั้งพี่น้องประชาชนทั้ง เก้าแสนสามหมื่น คนที่ได้ลงคะแนนเสียงให้ผมคราวที่แล้วนี่มีสิทธิ์ตัดสินใจ
ครับ ครับ
อีกครั้งหนึ่งครับ
ครับคราวที่แล้วคู่แข่งก็ได้แค่ประมาณหกแสนกว่านะครับ
ครับผม
มาครั้งนี้คู่แข่งพรรคคู่แข่งก็บอกว่าคนกรุงเทพเขาเบื่อแล้วพรรคประชาธิปัตย์เป็นมาสี่ สมัยสมัยนี้คนยิงก็สี่ท่านท่านชนะอีกครั้งหนึ่งเป็นสมัยที่ห้าแล้วนะครับอดีตผู้ว่าสองสมัยอภิรักษ์ก็มาจากพรรคประชาธิปัตย์ท่านก็ แบบนี้ปุ๊บเนี่ยมีเหตุผลไหมที่คนกรุงเทพจะเบื่อ ผู้ว่าจากพรรคฝ่ายค้าน
ผมคิดว่าเบื่อและไม่เบื่อก็ต้องดูวันที่สามมีนาคมนะครับ
ครับ ครับ
พูดกันตอนนี้ก็คง อาจจะไม่ เป็นการให้เกียรติพี่น้องประชาชนเท่าไหร่นักนะครับ
ครับ
เราเหมือนกับ พูดล่วงหน้า เดาใจชี้นำพี่น้องประชาชนว่าคุณต้องเบื่อนะนะครับ
ครับ อืม
ทำไม
ไม่จำเป็นใช่ไหม
ข้อจะข้อจะชอบ
ครับ
ของเก่าก็ได้
ครับ
เก้าอี้เก่าๆเนี่ยมันนั่งสบายนะครับ
ครับ
ซื้อใหม่ๆมันแข็งอะเตียงเก่าๆบางทีนั่งนอนสบายนะครับ
ไม่ต้องมีการทดลองกัน
ก็ใช่ <laughs> ผมชอบหมอนหมอนเก่าๆนะครับหนุนแล้วมันสบายดี
ครับ ครับเพราะฉะนั้นจะเป็นผู้ว่าสมัยที่สี่ที่ห้าจากพรรคประชาธิปัตย์ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาถ้าคนกรุงเทพมหานคร
นะครับ คือไม่ ไม่สำคัญนะครับว่าใครเป็นนานแค่ไหนอย่างไร
ครับ
ที่สำคัญคือว่าพี่น้องประชาชนคิดว่า
อืม
ผู้ที่ตนเลือกนั่นนะ
ครับ
เป็นผู้ที่สามารถจะยืนหยัดเคียงข้างพี่น้องประชาชน
อืม
ในทุกสถานการณ์ได้หรือไม่นะครับ
ครับ
จะร่วมทุกข์ร่วมสุขกันได้หรือไม่
อีกสี่ปี
จะ ผ่านร้อนผ่านหนาวด้วยกันได้หรือไม่
ครับ
ถ้ามีอะไรที่ต้องพูดแทนพี่น้องประชาชนจะกล้าพูดไหม
อืม ครับ
จะกล้าสวนกับใครไหมพูดสวนกับใครไหม
อืม อืม
ถ้ามีใครสั่งว่า ต้องทำนู้นอย่างนู้นอย่างนี้แต่ว่ามันขัดกับผลประโยชน์ของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร
อืม โดยเฉพาะช่วงวิกฤต
ใช่ใช่ครับผม
น้ำท่วมนี่ปีที่แล้วปลายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ผลสำรวจก็ท่านได้คะแนนนิยมค่อนข้างจะสูงนำคู่แข่งเลยเรื่องการแก้ปัญหาน้ำท่วมในกรุงเทพซึ่งก็ดูเหมือนว่ารอดพ้นจากวิกฤตในครั้งนั้นไปนะครับในเรื่องนี้ถ้ามองย้อนหลังสั้นๆท่านได้รับบทเรียนอะไรบ้างครับ การบริหารจัดการกับรัฐบาลส่วนกลางอย่างนี้
ผมคิดว่ามันเป็นบทเรียนที่ทุกฝ่ายจะต้อง
ครับ
นำไป
อืม
ใช้เพื่อ ป้องกันไม่ให้เกิดขึ้น
ครับ
ในปีต่อ ต่อจากนี้ไปนะครับ
ครับ
และผมคิดว่า มันเป็นนิมิตหมายที่ดีมาก
ครับ
นะครับว่าหลังจากหลังจากน้ำท่วมปีห้าสี่แล้วเนี่ยนะครับเรากับรัฐบาล
ครับ อืม
ได้ได้มีความเห็นตรงกันนะ
ทำงานร่วมกันได้
เห็นตรงกันครับแล้วแต่บังเอิญเวลาเราร่วมมือกัน
ครับ
เข้าใจเหมือนกันเนี่ยมันไม่เป็นข่าวนะครับ
อืม
ที่เข้าใจเหมือนกันคือว่า
ครับ
อย่างที่ผมอย่างผมนะครับได้ยืนยันมาโดยตลอด
ครับ
ว่ากรุงเทพระบบระบายน้ำของกรุงเทพนั้น
อืม
เป็นระบบที่จะรองรับรับมือกับ น้ำฝนกับน้ำล้นตลิ่งเวลาเวลาทะเลหนุนเท่านั้น
ครับ อืม ครับ
ไม่ไม่ใช่เป็นระบบที่สร้างขึ้นมาเพื่อรับมือกับน้ำเหนือที่
จำนวนมหาศาล
ทะลักมาจาก น้ำทุ่งที่ทะลักมาจากทางเหนือนะครับ
ครับ อืม
ถ้าจะแก้ไขปัญหาป้องกันปัญหาก็ต้องป้องกันปัญหา
อืม
ต้นน้ำหรือกลางน้ำตอนนี้รัฐบาลท่านก็เห็นด้วยแล้วนะครับแบ่งพื้นที่เป็น
ครับ
ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ
ครับ
แล้วก็มีความเห็นตรงกันว่าถ้าจะป้องกันไม่ให้กรุงเทพน้ำท่วมท่วมก็ต้องมีมาตรการต้นน้ำกับกลางน้ำนะครับไม่ใช่ให้น้ำมาถึงประตูหน้าบ้านกรุงเทพมหานครแล้วถึงจะมาแก้ไขนะครับ
อืม ครับ ครับ
รูปธรรมของของความเห็นได้ตรงกันคือว่าตอนนี้มีพื้นที่หน่วงน้ำที่
อืม
เหนือน้ำนะครับที่อยุธยากับนนทบุรีนะครับ
ครับอืม
รูปธรรมคือมีการสร้างเขื่อนแนวเขื่อนป้องกันน้ำท่วมที่
ครับ
คลองรังสิตนอกกรุงเทพมหานครนะครับสูงสี่เมตร
ครับ
สี่เมตรสูงกว่าระดับน้ำทะเลปานกลางรูปธรรมคือมีการ
ครับ
ปรับปรุงความประสิทธิภาพของประตูน้ำจุฬาลงกรณ์ซึ่งปั๊มน้ำ
อืม
ระบายน้ำจากคลองรังสิตลงแม่น้ำเจ้าพระยารูปธรรมคือมีการซ่อม
ครับ ครับ
ประตูน้ำคลองหนึ่ง
ท่านนโยบายอีกเรื่องหนึ่ง
สอง สามสี่ห้า
ครับ
หกซึ่ง
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยเราได้พูดมาโดยตลอด
ครับ
ตอนนี้ก็เห็นตรงกันแล้วจับมือกันแล้วครับ
ครับ
ดังนั้นเป็นนิมิตหมายที่ดีนะครับสำหรับสำหรับพี่น้องประชาชนในในอนาคตเนี่ย
ถ้าท่านกลับมาเป็นสมัยที่สองทำงานร่วมกับรัฐบาลได้แน่นอน
ก็นี่ทำไปแล้วนะครับ
ครับ
เรื่องมีอะไรที่จะเป็นเรื่องใหญ่กว่านี้แล้วครับ <laughs> นอกจากน้ำท่วม
อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านได้คะแนนนิยม
แต่ว่าแต่ มัวแต่คนคนในมัวพูดเรื่องกระสอบทรายอะ
กระสอบทรายอุดตันเอาไปทำไมทำไมอันนั้นในการนี้เป็นเรื่อง
ซึ่งซึ่งตอนหลังก็ก็เคลียร์กันแล้วเข้าใจกันแล้วท่านประสบปลอดประสบก็ได้กรุณา
ครับ ครับ ปอบศพ ครับ
เข้าใจตรงนี้แล้วครับ
อีกอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านได้คะแนนนิยมดีก็คือเรื่องรถไฟฟ้าการขยายการให้บริการเรื่องนี้สั้นๆ
ครับ
แล้วรวมทั้งเรื่องคดีความอะไรที่มีกันอยู่แล้วก็
ก็ระบบ บี ที เอส เป็นระบบ
ครับ
ขนส่งมวลชนแบบรางที่ดีที่สุดนะครับในขณะนี้ที่คนใช้มากที่สุด
ครับ อืม
แล้วมันเป็นหน้าที่ของผมครับที่จะต้องให้การบริการเช่นนี้เนี่ยมีความต่อเนื่องนะครับ
ครับ ครับ
โดยที่ไม่มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสูญเสีย
อืม
ประโยชน์นะครับกทมต้องไม่สูญเสียเสียประโยชน์พี่น้องประชาชนต้องไม่เสียประโยชน์แล้วก็ แน่นอนครับ
อืม
บี ที เอส ถ้าเขาเสียประโยชน์เขาก็อาจจะไม่อยากทำก็ได้ในอนาคตนะครับซึ่งซึ่งตรงนี้เนี่ยผมคิดว่า
อืม และจำเป็นไหมต้องต่อสัญญาล่วงหน้านานขนาดนั้นสิบปียี่สิบปีหรือสามสิบปี
จำเป็นครับจำเป็นครับมันลดค่าใช้จ่ายของกรุงเทพมหานครในการที่จะว่าจ้างนะครับมันเปิดโอกาสให้
ครับ อืม
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครในวันหน้าเนี่ยสามารถกำหนดโครงสร้างค่า
ครับ อืม
โดยสารได้หรืออาจจะให้ทำฟรีเลยก็ได้
ครับ
จำเป็นครับ บี ที เอส เนี่ยนะครับสามารถลงทุน ระยะยาวได้วางแผนการลงทุนระยะยาวได้นะครับ
ไม่ได้เป็นการเอื้อเอกชนใช่ไหม
ทราบไหมครับโบไม่ครับโบกี้หนึ่งเนี่ยนะครับ
ครับกี่ล้านฮะ
ใช้เวลาสองปีกว่าจะได้มานะครับ
ต้องสั่งล่วงหน้า
บี ที เอส สั่งสั่งโบกี้ละห้าร้อยล้านครับ
ห้าร้อยล้านบาทต่อโบกี้นะแล้ว
ถูกแล้วนะครับ
ครับ
Airport Link นี่สั่งรู้สึกแปดร้อยล้านนะครับ
อ๋อยังถูกกว่า
แบบห้าร้อยล้านนะครับไม่ใช่เป็นเรื่องเล็กนะครับ
ครับ
สี่โบกี้ก็ สองพัน ล้านแล้ว
ขบวนหนึ่งที่เราเห็นวิ่งวิ่งกันเนี่ยนะ
นะครับ
สองพัน ล้านบาท
ระบบขนส่งมวลชนแบบรางเนี่ยนะครับมัน
ครับ
มันไม่ใช่การจัดซื้อแว่นตาหรือผ้าขนหนู
ไม่ถูก ครับ
นะครับที่ที่ว่ามันต้องเปิดโอกาสให้ทุกคนเหมือนกันมันไม่ใช่ครับ
ซึ่ง ครับ
นี่คือการวางแผนระยะยาวเพื่อให้มีความต่อเนื่องในการให้บริการที่ดีปลอดภัยสะดวกและเป็นบริการที่พี่น้องประชาชน
อืม ครับ ครับ ครับ
ชอบมากในขณะนี้
อีกเรื่องหนึ่งที่ท่านผู้ว่าในคะแนนค่อนข้างจะดีกรุงเทพมหานครเมืองแห่งการท่องเที่ยวระดับโลกระดับอาเซียนท่านลองบอกท่านผู้ชมนิดนึงว่าถ้าท่านชนะสมัยที่สองจะทำอะไรครับ
โอ้ ชั่วโมงก็ไม่จบนะครับ
เอาสั้นๆเลยฮะหนึ่งนาที
แต่แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรื่องความปลอดภัยครับ
ฮะ
อ่า
โจรผู้ร้ายต้องไม่มีทำร้ายนักท่องเที่ยว
อ่าเขาคงไปจับโจรไม่ได้นะครับแต่ว่าเราก็ทำในส่วนที่เราทำได้และถนัดที่จะทำ
ครับ ครับ
คือกล้องวงจรปิดนะครับ ซี ซี ที วี นะครับ
อืม
เราจะขยายเครือข่ายด้วยการเชื่อมโยงสัญญาณกับ
อืม
กล้องของเอกชนซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมันมีสอง
ทั้งหมดกี่กล้องฮะใน
ผมได้ติดตั้งไปแล้ว สองหมื่นสี่พัน ตัว
สองหมื่นสี่พัน
ต้องเชื่อมโยงกับเอกชนซึ่งมีมากกว่า
ตัว
สองแสน ตัวครับ
ครับ
ซึ่งจะทำให้บ้านเมืองมีหูตา มีหูมีตามากขึ้นทั่ว
ครับ
ทั่วเมืองนะครับ
ครับอันนี้เรื่องความปลอดภัย
แล้ว ครับแล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างเช่นอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่า
ครับ
ถ้าทำแล้วมันคุ้มค่า เช่น
อืม
สร้างแอปพลิเคชันขึ้นมา ซึ่งสามารถ
แอปบนบนสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับมือถือเนี่ยนะครับ
ใช้กับ ใช่ครับ สำหรับนักท่องเที่ยวทั่วไปนะครับ ให้ข้อมูลเรื่องร้านอาหารเรื่องช้อปปิ้งเรื่องอะไรนะครับ
อืม
แล้วก็อาจจะเฉพาะสำหรับพี่น้องชาวมุสลิมด้วย
ครับ
มีรายมีรายชื่อของมัสยิด
มัสยิดที่จะมาสวดมนต์เนี่ยนะครับ
นะครับที่ ที่ตั้งอยู่ที่ไหนเดินทางไปยังไง
ครับ
แล้วเราก็ร้านอาหาร ฮาลาล
ฮาลาลนะครับอืม
นะครับซึ่งเป็นที่ยอมรับโดยฝ่าย พี่น้องชาวมุสลิมเองนะครับ
ครับ
สิ่งเหล่านี้เนี่ยอาจจะเล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันสามารถสร้างความอุ่นใจให้แก่ผู้ที่มาเดินทางมา
มามาเที่ยวเมืองไทย
เยอะครับ อย่างมุสลิมนะครับ
ครับ
หกแสนคนนะครับมาจากตะวันออกกลาง
อืม ครับ
สองล้านคนมาจากประเทศเพื่อนบ้านกับบวกอินเดียครับ
ครับ
ดังนั้นเป็นตลาดที่ใหญ่และเป็นตลาดที่กำลังโตขึ้น
เป็น เป้าหมายนักท่องเที่ยวมุสลิม
ทุกวันนะครับ
หนึ่งกรุงเทพปลอดภัยสองสะดวกมีแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์สมาร์ทโฟน
ครับ ครับ ครับ
ช่วยเหลือ ให้กับนักท่องเที่ยวเดินทางไปไหนก็จะสะดวกนะครับเอาอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องบวกก็คือเรื่องของ
ครับ ครับ
สวัสดิการให้กับคนสูงอายุสั้นๆท่านจะทำต่อรูปแบบไหนถ้าเกิดชนะเลือกตั้ง
คือต้องสร้างระบบเรา ผมเริ่มไปแล้ว
ครับ
คือเริ่มสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุแห่งแรกในในประเทศไทยนะครับ
ครับ
ให้บริการกับผู้ป่วยนอกไปแล้วเมื่อ ห้า ธันวาคมที่ผ่านมานะครับและต่อจากนี้ไปเราก็จะสร้างเฟส
ครับ
สอง เฟส สาม เฟส สี่ ต่อไปนะครับ
ครับ
แต่โรงพยาบาลนี้เป็นเพียงส่วนเดียวของระบบที่ที่ผมตั้งใจจะสร้างขึ้นมา
อืม
เพื่อดูแลผู้สูงอายุอย่างครบวงจร
ครับ
ในขณะนี้ผู้สูงอายุมีประมาณ หกแสน เศษนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
ครับ ครับ
อีก สิบ ปีอาจจะ สอง เท่านะครับและอีก
อืม
อีกสิบอีก ยี่สิบ ปีจากนี้ไปนี่นะอาจจะอาจจะเพิ่มขึ้นอีกอาจจะ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นนะครับดังนั้นเนี่ย
ครับ
ความเป็นสังคมผู้สูงอายุของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
เราภาครัฐคือกทมจะต้องสร้างความพร้อมที่จะรับมือ และการดูแลผู้สูงอายุไม่ใช่เรื่องง่ายครับ
ครับ
มันไม่ใช่เรื่องสุขภาพเรื่องการให้บริการด้านการแพทย์และ
อืม ครับ
สาธารณสุขอย่างเดียว มันเป็นเรื่องของการสร้าง สภาพแวดล้อมให้มีกำลังใจ มีจิตใจ มีกำลังวังชา มีความรู้สึกว่าตนยังมีคุณค่าอยู่ จะได้
อืม
ทำอะไรที่สร้างสรรค์ต่อ ต่อสังคมต่อไป
ครับ
เช่นประสิทธิ์ประสาทความรู้ประสบการณ์
อืม
อะไรให้แก่ลูกหลานได้ครับ
ครับเดี๋ยวต้องพักกันสักครู่หนึ่งในช่วงต่อไปจะมาเจาะใจท่านผู้ว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตรนะครับว่าถ้าเป็นนโยบายที่เกี่ยวกับนักธุรกิจเศรษฐกิจของกรุงเทพมหานครนอกเหนือจากการท่องเที่ยวแล้ว จะมีนโยบายอย่างไรที่จะกระทบต่อสิ่งเหล่านั้นครับ